พบหมูเถื่อน สี่ ล้านกิโลกรัมในตู้ตกค้างท่าเรือแหลมฉบัง แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ นายสุรชัยสุทธิธรรมนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติกล่าวว่า ตัวเลขหมูเถื่อนที่ตรวจพบในตู้มีจำนวนมาก ส่วนที่ออกสู่ท้องตลาดนั้นย่อมมีปริมาณสูงกว่านี้มาก จึงส่งผลกระทบอย่างชัดเจนต่อราคาหมู ทำให้เกษตรกรไทยต้องเดือดร้อนและเข้าสู่ภาวะขาดทุนทั้งนี้ได้เสนอให้มีการจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันระหว่างรัฐกับเกษตรกรโดยมีกรมศุลกากร กรมปศุสัตว์ และสมาคมผู้เลี้ยงสุกร ตลอดจนเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยภาครัฐอื่นๆที่เกี่ยวข้องร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลบริหารจัดการและทำงานร่วมกันในการสกัดช่องทางการนำเข้า
เพื่อ
เป็นการจัดการปัญหาหมูเถื่อนก่อนเข้าสู่ประเทศไทยให้ได้ผลดีที่สุดและเพื่อรักษาอาชีพของเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูให้คงอยู่สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับคนไทย เพราะหากหมูเถื่อนยังคงสามารถลักลอบผ่านช่องทางท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเป็นด่านใหญ่ที่สุดของประเทศ เป็นจำนวนมหาศาลอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ย่อมไม่เป็นผลดีกับเกษตรกรและเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคอย่างยิ่ง